สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงเวลาพิเศษของเราครับ Cover Life Talk กับผมรัชตะสมรธิติกรในทุกเสาร์อาทิตย์ที่นี่ในช่วงบ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองและผมเชื่อว่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หลายคนนั้นชื่นชอบ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราจะหยิบเรื่องราวต่างๆที่มีมุมแปลกๆมากมาย
ครับ
นะครับนะครับแล้วก็สำหรับพรุ่งนี้นะฮะเอาใจ พี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของพรบการจัดตั้งสภาองค์กรเกษตรและสหกรณ์ซึ่งพรุ่งนี้ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านจะมานั่งพูดคุยกับผมตรงนี้นะครับสดๆนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็เรามาคุยเรื่องการออกแบบทรงผมวันก่อนผมเดินทางไปแถวแถวรามคำแหงฮะก็ไปทานจิ้มจุ่มอะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ
ก็ทราบมาว่าคนแถวนั้นดูรายการเราด้วยนะฮะแล้วก็อีกหลายที่ฮะตอนนี้ก็ดูกันอยู่ที่โคราชนะฮะที่เวียงจันทร์นะที่เลยหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่ติดตามรับชม
อืมครับครับ
P ไฟว์ ที วี
อืมครับ
นะครับ เรามาพูดกันต่อนิดนึงฮะเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับ ไปตรงที่ทรงผมสักนิดนึงฮะ
ครับอาจารย์สุจิตไปถึงไหนแล้วมาดูสิฮะ
ตอนนี้ก็ทำการ ยกองศาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทำให้ มีรูปทรง มากขึ้นนะครับ จากที่ผมสไลด์ธรรมดาในที่ปลายบางๆนะฮะ ให้มีองศาเพราะว่าช่วยให้เกิดฟอร์มเกิดรูปร่างที่ชัดเจน
อืม
ครับที่ที่เขาเรียกว่า layer นั่นเอง
layer นะฮะก็คือ
นะ layer เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะฮะ
layer นะฮะ
ครับผม
การทำ layer เสร็จแล้ว
ครับ
นะครับทรงผมเป็นทรงแล้ว
เป็นทรงแล้วฮะ
ครับต่อไปอาจารย์จะทำอะไรต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บงานนะฮะก็คือการแกะสลัก
ครับ
เหมือนเหมือนเรายกผมขึ้นมาตัดให้เป็นรูปทรงที่สวยงามแล้วเนี่ย
อืม
แต่มันยังดูแข็งดูอะไรอยู่
ครับ
ครับ
เราก็จะตกแต่งเนื้อผม
ตกแต่งเนื้อผมให้ดูแบบมีรูปทรง
ให้ มี texture เขาเรียกว่า
ดู
แล้วก็สร้าง texture ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สร้าง texture ให้มีมิติ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
นะ
ให้มีอารมณ์ soft เข้า
ใช
ใช่
มานิดๆ
่
ใช่ครับ
นะฮะนะครับอันนี้เรียกว่าทรงอะไรฮะ
นะ อันนี้เป็น square นะคือภาษาที่เราเรียกกันก็คือยกเป็น
อ๋อ square
ครับ
square layer นะคือ
layer ใช่
square layer
square layer
ยกตัดเป็นเหลี่ยม
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ชมอยู่ในตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็คงจะชอบทรงนี้นะฮะโดยฝีมือการตัด ของอาจารย์สุจิตนะครับสุขสร้อยนะครับนี่คือ
คือนางแบบคนนี้นะครับมีมีผมที่หนามาก
อืมครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะลดน้ำหนักให้กับผมเนี่ย
ครับ
มีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือการทำ layer นะฮะถ้าเราไม่ตัดสั้นนะ
อ๋อ ครับครับ
นะ ความยาวยังเท่าเดิมเห็นไหมฮะ
คือให้มัน soft หน่อยนะฮะ
เราเราก็ลดลด
ลดความกระด้างของของ
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักอ๋อครับ
ก็โดยโดยการที่ยกผมเนี่ยขึ้นไป
ครับอืม
ที่เราเรียกว่ายกองศาผมเนี่ย
อ๋อ
ยกขึ้นไปแล้วตัดเนี่ยนะวางลงมาความยาวยังเท่าเดิมฮะแต่เนื้อผมเนี่ยจะถูกไล่ระดับอันนี้เราเราเรียกว่า
อืม
layer
layer อ๋อครับ
นะครับซึ่งองศาที่ยกขึ้นไปเนี่ยแต่ละองศาถ้าเราเปลี่ยนไปทรงผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับ
เปลี่ยนไปตามองศาของมัน
ครับ
ไม่ใช่จะยกยังไงก็ยกได้นะฮะเราเราจะมีอย่างเช่นคำ
ฮะ เราเราจะมีวิธีการ
ใช่อย่างเช่นอาจารย์บอกว่า
ครับ
ทรงนี้คือทรง square layer
ครับ
ก็คือการยกขึ้นไปตรงๆให้ตั้งฉากกับพื้นดินทั้งหมดเลยทุกช่อ
ครับ อ๋อครับ
แล้วตัดเนี่ย มันจะทำให้ทรงผมเนี่ยของผมของนางแบบเนี่ยมีน้ำหนักน้อยลงแต่มีการไล่ระดับที่สวยและทำให้กะโหลกศีรษะทุย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่ากะโหลกศีรษะของของคนไทยเราเนี่ยค่อนข้างไม่สวย
อืมครับ ฮะ
นะฮะหัวไม่ทุยเหมือนฝรั่ง
เราต้องเพิ่มเราต้องเพิ่มความทุย
เราต้องเพิ่มความทุยให้นะครับ
ครับอืม
ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเป็นวิธีการที่จะทำให้รูปทรงมันสวย
ครับ ครับอาจารย์สุจิตฮะ
ครับ
เทคนิคพิเศษที่อยากจะบอกช่างผมที่ดูอยู่หรือคุณผู้ชมที่ดูอยู่ในตอนนี้ครับเทคนิคพิเศษที่จะ ก็เลยฮะการทำ layer หรือการซอยนะฮะให้มันมีความมีความ smooth นะฮะทำยังไงฮะช่วยแนะนำนิดนึง
คิ้ว ก็จริงๆมันมีไม่เยอะนะครับบางคนเทคนิคต่างๆมันอยู่ที่การเพิ่มเฉยๆนะแต่ว่า
ครับ อืม
การตัดซอยของเราจะเด่นแล้วก็จะเน้นเรื่ององศาอยู่แล้ว
ครับ
คือถ้าคุณยกตัดยังไงก็เวลาเก็บงานก็เก็บงานแบบนั้น
อ๋อครับ
คือช่างบางคนเนี่ยยกตัดอีกแบบนึง แต่ไปเก็บงานอีกแบบนึง
อืม
ทรงที่ขึ้นไว้หายหมดเลยครับ
อ๋อครับคือคือเสียทรงว่างั้นเถอะนะฮะ
ก็กลายเป็นทรงเดียวกัน ใช่ครับเหมือนเราวาดรูปไปแล้วแล้วก็ไปแต่งเติมมากเกินไปก็ไม่สวย
อ๋อครับครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะของเราก็จะมีเทคนิคไม่มากก็คือ
อืม
slicing slice cutting แล้วก็สับฟันปลาอะไรพวกนี้
ครับครับ
เป็นการเพิ่มแล้วก็ลด
ซึ่งก็ไม่ยากนัก
ไม่ยากนะครับมีแค่สี่ห้าอย่างไม่เยอะ
นะครับ สี่ห้าอย่างเท่านั้นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะฮะสนใจนะครับแล้วก็อยากจะมาเรียนกับอาจารย์สุจิตและที่สถาบันแกรมเมอร์นะฮะที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับก็
ครับผม
ครับ
ไม่ไกลนักนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้นะครับสำหรับ อาจารย์ภาควิชาหลายๆท่านเลยทีเดียว
อะไรท่านเลยครับ
นะครับวันนี้เรามายกตัวอย่างให้ดูนะครับมีมีอะไรบ้างครับมีภาควิชาอะไรบ้างครับที่เราสอนอยู่ครับ
<laughs> ครับครับ อ๋อ เรามีเรามีอาจารย์เกือบร้อยชีวิต
โอ้ฮะฮะ
เชื่อไหมฮะที่แกรมเมอร์นะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ทุกท่านเนี่ย
ครับ
ไม่ได้อยู่ประจำทั้งหมดนะฮะ
อืม
บางส่วนอยู่ประจำอาจารย์สุจิตนี่อยู่ประจำนะครับ
ครับ แล้วเรา rotate มาจากนู่นด้วยไหมฮะจากต่างชาติด้วย
ใช่เรามีวิธีการก็คือว่าเรามี
อ๋อ
network
อ๋อ
ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยในกรุงเทพร้านดังๆเนี่ยหรือร้านในต่างจังหวัดที่เป็นลูกศิษย์ของเรา
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วมารู้วิธีการตัดซอยใน concept ของเรา
ครับ
รู้วิธีออกแบบทรงผมใน concept ของเราแล้วชอบ
อืม
ก็เลยสมัครเข้ามาเรียนเป็นครูเราเรียกว่า
ครับ อ๋อ
มา train the trainer
ครับ
เข้าโครงการ train the trainer
คือปั้นกันแล้ว ปั้น เอ่อ โครงการ
ใช่ใช่
เพื่อที่จะให้มาสอนต่อ
ให้มาเป็นมาสอนต่อมาต่อยอด
มาต่อยอดครับ
แต่ว่าไม่ใช่ง่ายฮะ
ครับ
สมัครมาร้อยเนี่ยอาจจะเหลือสักหนึ่งหรือสองเพราะว่า
อ๋อเราคัดพิเศษเลย
หนัก
ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะฮะไม่ง่าย
เราฝึกฝึกกันหนักมาก
นะครับผม
หนักมากเพราะมันต้องใช้เวลานานฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ยากอะฮะทุกคนเก่งหมด
ครับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าทุกคนต้องใช้เวลา
ในความชำนาญ
ต้องทุ่มทุ่มเท
หลักสูตรหนึ่งเนี่ยฮะ เอ่อ อาจารย์วีระศักดิ์ครับ เอ่อ ใช้เวลานานไหมฮะ อ่า อย่างเช่น อ่า เรามีระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะ เอ่อ ยาวอย่างเงี้ยฮะ เรา
เป็นสิ่งที่แปลก
ครับ
ผมบอกว่าการ train ครูเนี่ยใช้เวลานานแล้วยากเลือดตาแทบกระเด็น
อืม ครับ อืม ครับ
ทำให้เวลาสอนนักเรียนกลับสั้นฮะ
ครับ ครับ
เข้าใจไหมฮะเพราะครูเพราะครู
อ๋อคือ ฝึกเก่งมาแล้ว
ฝึกยาก
ฝึกยากฝึกเก่ง
ถ้าเปรียบเหมือนทหารก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทหารพลทหารธรรมดา
ฝึกหนัก นาวิก อันนี้นาวิกโยธินเลย
อาต้องเป็นนาวิกโยธินหรือเป็น ranger พวกเสือคาบดาบอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ โอ้ ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ครูถูกฝึกมาอย่างนั้น
นะฮะ
ดังนั้นเมื่อครูเป็นระดับนั้นแล้วเวลาสอนนักเรียน
ครับ อืม
ใช้เวลาสั้นทีเดียว
อ๋อ
งั้นถ้าเกิดช่างผมใดก็ตามเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ยังรู้สึกว่าตัวเองมีผงเข้าตายังเส้นผมบางภูเขายังงงๆอยู่
อืม ครับ
ในชีวิตของอาชีพของตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับมาเรียนกับเราเนี่ยเพียงสามอาทิตย์
ครับ อืม
สามวีคเท่านั้นเองสามอาทิตย์เท่านั้นเอง
ได้เลย
ก็จะบอกแล้วว่าจะบรรเจิด
ครับ อ๋อเกิดการต่อยอดขนาดนั้นเลยนะฮะ
โอ้โหจะจะต่อยอดจะบรรเจิดทันทีเลย
มาเจอจริงๆฮะเอ่อ
ฮะ
ถามอาจารย์นิดนึงฮะ
ครับครับ
เอ่อ ถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ย
ครับ
ไม่มีพื้นฐานเลย
ครับ
แต่หัวใจนี่แหม <tsk> อยากจะเป็นช่างผมรู้สึกว่า เอ่อ ได้สตุ้งสตังค์นะฮะมีรายได้ค่อนข้างดีเพราะว่าคนตัดผมกันทุกวันนะครับ
ครับครับ ครับ
อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่มีไฟนะครับ แล้วก็อยากจะมาเป็นช่างผมที่ดีครับ
เชิญให้มาเรียนกับเราครับเพราะว่าเราจะสอนให้ที่บอกว่าฝรั่งเขาเรียนกันพันหกร้อยชั่วโมง
ครับ ครับ
แต่มาสอนที่เราเนี่ยคนไทยเราไม่มีเวลาขนาดนั้น
ครับ อืม
แต่เราจะให้ความรู้ไม่ต่างจากฝรั่งเลย
ครับ อ๋อครับ
เชื่อไหมครับว่า
ครับ
โรงเรียนแกรมเมอร์ของเราเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เรามีสอน drawing
อ๋อ การวาด
วาดภาพลายเส้น
การวาด ครับ
แสงเงา
อืม
นักเรียนที่มาเรียนใหม่ๆงงฮะ
ครับ
บอกว่าดิฉันจะมาเรียนตัดผมจะมาให้ฉันวาดรูปทำไม
ออกแบบทำไม <laughs> อ่าฮะ
เรามีวิชา ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องมีนะฮะ
ครับ และอาจารย์กำลังบอกว่าเราควรจะต้องเข้าใจโครงสร้างของของศีรษะก่อน
ถูกต้อง
ว่ารูปทรงศีรษะมันเป็นอย่างไร
ถูกต้อง ใช่ต้องเขาเรียกว่าต้องเรียนรู้อนาโตมีหรือโครงสร้างของสรีระของมนุษย์
นะฮะ อ๋อ ครับ
ต้องเรียนรู้วิธีการวาดภาพลายเส้นแสงเงานะฮะเพื่อให้รู้มิติ
อืม ครับครับ ครับ
นักออกแบบเนี่ยที่ไม่รู้มิติ
ครับ
นะไม่สามารถที่จะวาดภาพแสงเงาได้เนี่ยเรียนไม่เข้าใจหรอกครับ
อืม อื
นะฮะ
ม ครับ
เรายังเชิญอาจารย์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัยเช่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
นะฮะจากเอก
ศิลปากร
พัตตาภรณ์เอกเสื้อผ้าหรือออกแบบเสื้อผ้าของหลายมหามหาลัยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
มาสอนด้วยเพื่อให้ช่างผมได้รู้เรื่องการดีไซน์พวก
ให้เหมาะสมกับการใส่ชุดต่างๆอ๋อ
ใช่ใช่ costume designer
โอ้ นี่แสดงว่า เอ่อ แกรมเมอร์นี่มีความละเอียดอ่อนทุกทุกขั้นตอนเลยทีเดียว
ทุกทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนเราไม่ได้สอนเพียงแค่ทำผมอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
นะครับแม้กระทั่งวิชา การทำ presentation หรือการพูด
ครับ อืม ครับ
นะฮะเราก็มีอาจารย์จากสมาคมฝึกการพูดแห่งประเทศไทยมาสอน
ครับ อ๋อ
ในขณะเดียวกันผมก็จะเชิญอาจารย์รัชตะไปช่วยไปช่วยสอนลูกศิษย์ของผมด้วย
<chuckles> ขอบพระคุณนะ <chuckles> ยินดีครับ คือคือการตัดผมเนี่ยไม่ใช่แค่ตัดเก่งนะฮะ เท่านั้นฮะ ในขณะที่ตัดเนี่ยก็ต้องคุยกับลูกค้าไปด้วยในบางครั้ง
กรมส่งเสริมการส่งออกเขาบอกว่าที่ออสเตรเลียต้องการช่างตัดผม
อ๋อ ครับ
ผมก็เตรียมจะเอาลูกศิษย์เนี่ยส่งไปเพราะผมอยากให้เด็กของผมมีรายได้
ครับ
จริงไหมฮะพอจะส่งไปเขาบอกว่ามีข้อแม้ข้อแรกผมบอกข้อแม้ข้ออะไรข้อแรกคืออะไรเขาบอกว่าต้องสอบภาษาอังกฤษ
อืม ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยเปล่าครับ
ไอ เอล ห้าจุดห้า ให้ได้ผมบอกว่าโอ้ผมยังไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> แล้วผมบอกว่าแล้วทำไมไอ้คนที่เขาไปเป็นกุ๊กที่ซิดนีย์เนี่ย
ครับ ครับ ที่ที่เมืองนอก
กรมส่งเสริมก็ส่งไปเป็นกลุ่มหลายกลุ่มแล้วทำไมถึงไม่ทำไมถึงไม่เห็นต้องเรียนภาษาอังกฤษเขาบอกว่าคุกเนี่ยมันผัดข้าวอยู่ในครัว
ครับ มันอยู่ในครัว
แต่ว่าการทำผมเนี่ยมันต้องพูดแล้วสื่อสารกับ
อ๋อ ครับ กับลูกค้า
ลูกค้าอยู่ตลอดเวลา
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงเนี้ยไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีขนาดนั้นไม่ได้
ครับ นี่ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับว่าเรา เราหลงลืมนะฮะ เราหลงลืมไปแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับดังนั้นลูกศิษย์ของแกรมเมอร์เราทุกคนจะต้องฝึกการพูด
ครับ ครับ อืม
ทั้งพูดต่อหน้าเป็นเป็นตัวตัวต่อตัวหรือพูด
ครับ ครับ
public speech หรือพูดต่อหน้าสาธารณะ
อ๋อทางโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วย
ทุกอย่างฮะเราเราจะฝึกให้เพื่อให้ลูกศิษย์ของเราตอนนี้นะฮะทางทางภาครัฐเนี่ยพยายามที่จะให้หลักสูตรการทำผมเนี่ยเป็นเป็น
ทุกอย่าง แบบเป็นประโยชน์มาก ครับ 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 เป็นบรรจุบรรจุอยู่ใน
รับรองวิทยาฐานะ บรรจุรับรองวิทยาฐานะเป็นปวชเป็นปปริญญาตรีอะไรเนี่ยทางเราก็มีหลักสูตรเหล่านี้ซึ่งเราทำไว้ล่วงหน้าแล้ว
ในการเรียนการสอน อ๋อ ครับ ครับ
งั้นนักเรียนสามารถไปสอบเทียบได้เลย
ครับ ในอนาคตนี่นะฮะ เราจะเห็นหลักสูตร
อ่าใช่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 
Grammar อย่างแน่นอน นะครับอาจารย์นะ เดี๋ยวกลับไปที่อาจารย์สุจิตนิดนึงฮะ
ครับ
อันนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ผมจะเพิ่ม texture ให้เนื้อผมนะครับ โดยใช้สเปรย์นะฮะ
ครับ
texturizing spray นะครับ ตัวนี้จะเพิ่ม
ครับ
texture ให้ผมมีเห็น texture มากขึ้นหลังจากที่เราตัดซอยได้ดี
อืม
แล้วก็ทำการ texture ได้ดีแล้วนะฮะ แล้วก็จะฉีดไปที่เนื้อผมเบาๆนะฮะ
ครับ
ตัวนี้มันจะทำให้เราไม่ต้องใช้สเปรย์อัดแข็งมากเกินไปหรือบางคน
ครับ อืมคล้ายๆมูสด้วยฮะ สเปรย์ตัวนี้
ประมาณนั้นนะครับ
นะครับ ก็คือให้ ให้เส้นผมมีน้ำหนัก
มีน้ำหนักแล้วก็มี
แล้วก็ดูมีชีวิต
มี texture มากขึ้นเพิ่ม texture แล้วก็ให้ความเงาด้วยครับผม
อ๋อครับ อ๋อ ครับ
คำคำว่า texture เนี่ยนะฮะอาจจะยังงงๆผู้ฟังอาจจะงงๆ
ครับ นะฮะ ยังงงอยู่ฮะ
นะเราจำเป็นต้องรู้ศัพท์คำนี้
อ๋อครับ
นะฮะคำว่า texture เนี่ยมันแปลว่าพื้นผิวของของผมเนี่ย
ของเส้นผม
มันไม่เรียบตรง
อืม
นะฮะแต่กลับมีมิติมีมีลูกเล่นมีความล่าเริงมีความสดใสอะนะ
ครับ ครับ
สังเกตดูนะฮะว่าจะผมจะกอดกันเป็นช่อๆเป็นริ้วๆนะฮะดู
อ๋อคือ texture นี่เอง
ดูเปรี้ยวอ่ะ บางคนนิยมใช้คำว่าเปรี้ยวนะฮะดูแล้วสดใสนะฮะ
ครับ อืม ดูมีชีวิตขึ้น
ครับทีนี้ที่มันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าอาจารย์สุจิตเนี่ยได้ใช้กรรไกร
นะฮะดู การ
นะฮะภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า slicing นะ slicing เพื่อให้เกิด
เอ่อ เป็นการตัด layer อ๋อ
texture
ครับ
นะครับ
ครับ
โดยใช้กรรไกรเสร็จแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อาจารย์สุจิตช่วยหยิบนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
texturizing pomade
อ๋อ เป็น เป็นตัวที่จะ อ่า ช่วยเอ่อ
ครับ
ช่วยให้ทำปฏิกิริยาอย่างที่บอกนะครับ
ถูกต้องก็คือหมายถึงว่า
ครับ
เวลาซอยให้เกิด texture แล้วผลิตภัณฑ์เราก็ต้องเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาเขียนว่า
ครับ ที่เหมาะสมด้วย
texturizing เพื่อจะสนับสนุนฝีมือในการทำงานด้วย
อ๋อครับ ครับ อืม
ช่างบางคนนี่
ตัดดีซอยดีครับ
ฝีมือในการทำงานดีใช้ผลิตภัณฑ์ไม่เป็น
ไม่ถูกต้อง
ใช้ผิดปุ๊บ
มีปัญหาเลย
ผลงานเสียเลย
อ๋อครับที่เขาเรียกว่าเสียทรงนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นสับแสงก็ที่บอกเสียทรง
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ครับ
น่าจะมาจากร้านทำผมใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับครับ
เป็นไปได้นะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับอันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
นะครับอาจารย์ช่วยสรุปทรงผมสักนิดหนึ่งฮะ
ครับผมผมนางแบบก็เป็นผมที่ยาวมีการ
ครับ
layer มาบ้างนิดหน่อยนะฮะ
ครับกล้องช่วย close สักนิดนึงครับไปที่นางแบบครับ
อ่าเราก็ มาจับแต่งโดยการยกองศาของมันเนี่ย
ครับ
ให้ยกขึ้นไปในแนว square หรือว่าเหลี่ยม
ครับ
เพื่อให้ผมนางแบบถึงบอกว่าผมศีรษะคนไทยค่อนข้างที่จะแบน คือให้มีความทุยมากขึ้น
อืม
ครับ
ครับ
แต่ยังคงเก็บความยาวไว้นะฮะยังคง
ลองดูด้านหลังเสร็ครับ
ครับ
เก็บความยาวไว้ก็คือดึงขึ้นไปตรงๆ
เท่าเท่าที่เห็นนางแบบเนี่ยรู้สึกจะเป็นคนหน้าดุนิดหนึ่งแต่พอเป็นทรงผมนี้รู้สึกหน้าหวาน
ใช่ครับ อ่าให้ดูหวานหวานขึ้นมาทันทีเลยนะ
อ๋อทำให้หน้าหวานได้เลยทีเดียว
นะครับ
นะฮะนะฮะ
การที่จะทำให้ใบหน้าหวานเราก็ทำการเพิ่มกรอบทรงขึ้นมา
ครับ
ส่วนมากการทำกรอบทรงเนี่ยเราจะใช้วิธีการสไลด์อย่างเดียว
อ๋อครับ
ที่ลูกค้าว่าเอ้ยสไลด์สไลด์จริงๆ
อ๋อ
อย่างนั้นมันไม่ถูกต้องนะก็คือผมจะบางอย่างเดียว
ครับ อืม
แต่ไม่มีกรอบค้ำยัน
ครับ
การที่ทำกรอบให้แข็งก่อนแล้วก็มา texture ทีหลังเนี่ย
อืม
เหมือนเราแกะสลักนะครับ
อ๋อครับครับ
เราต้องแกะสลักในไม้เนื้อแข็ง
ลักษณะคล้ายๆการแกะสลักผลไม้
ใช่ครับ ตรงนี้มันบางอยู่แล้วถ้าคุณไปทำให้มันบางอีกมันก็ยิ่งบางไปใหญ่
อืม
ฉะนั้นคุณต้องมองว่าตรงนี้มันบางเราก็ต้องเอาที่หนาๆมาให้
อืม
soft
ครับครับ
เข้ากับที่มันบางอยู่
อ๋อครับครับ
โดยกรอบทรงต้องมีแข็งก่อนให้ทำเป็นรูปทรงขึ้นมาก่อน
อืม ครับ
เหมือนเราสร้างบ้านนั่นแหละเหมือนกันครับผม
ครับ นะครับนี่คือทรงที่อาจารย์นำเสนอเรียกว่าทรงอีกทีที่อาจารย์
ใช่ครับ square layer ครับ
Square Layer นะครับโดยนางแบบของเราครับคุณกมลวรรณชิมพาลีนะหรือคุณเอนะครับเป็นไงบ้างครับพอใจกับทรงนี้ไหมครับคุณเอครับ พอใจมากนะฮะอาจารย์ไม่ได้เอาออริจี้ไว้นะฮะ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะฮะพูดเล่นนะครับเดี๋ยวเรา จะให้นางแบบนะครับหมุนสักรอบนะฮะช้าๆแล้วกล้องจะช่วย close อาจารย์จะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะในขณะที่กล้อง close นะครับ
ครับผม
นะครับนะครับ
ให้ดูนะ
นะครับคุณเอนะครับนางแบบของเรานะครับช่วยจับที่ศีรษะนางแบบสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับอาจารย์ช่วยเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งครับ
อ่าต้องดูที่เนื้อผมนะฮะครับ
นะฮะ เห็นไหมครับ
ครับ
นี่
ก็จะดูหวานขึ้นนะฮะ
ครับ
จะมีความทุยมากขึ้นนะครับ
โอ้ครับนะฮะ
เนื้อผมจะเยอะขึ้นจริงๆบางคนไปแบ่งเป็น
นะครับ
advance มากเกินไปมันก็ไม่สวยนะ
อืมนะครับอัน
ลูกค้าบอกว่าเอาความยาวไว้ก็คือต้องเอาไว้นั่นเอง
ทรงนี้เนี่ยเหมาะกับการใส่ชุดอะไรฮะหมายถึงว่างานเลี้ยงกลางคืนหรือสาวออฟฟิศอะไรนะอาจารย์ช่วยได้หมด
ได้หมดครับอยู่ที่การเซตอยู่ที่การเซตบางคนก็ชอบลายเรียบๆก็มีแต่ถ้ายาวหน่อยก็ม้วน
อ๋อ อืม ครับครับ
ใช้ตัวม้วนช่วยก็มี
มาสวยงามมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ขอบคุณนางแบบนะครับแล้วก็อาจารย์สุจิตนะฮะทั้งสองท่านนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามีเพิ่มเติมอีกหนึ่งทรง
ครับผม ขอบคุณครับ อ๋อได้ฮะ
นะครับนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะซอยกันสดๆเลยนะฮะ อีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นน้องปริมนะฮะน้องน้องปริมน้องปริมเชิญครับน้องปริมครับนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ พูดสักนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวในขณะที่อาจารย์เตรียมครับเตรียมนะน้องปริมนะครับ ในขณะที่อาจารย์กำลังเตรียมชุดนางแบบนะฮะอาจารย์วีรศักดิ์ครับช่วยเพิ่มเติมสักนิดสำหรับทรงเมื่อกี้นี้แล้วก็เทคนิคพิเศษในการที่จะสะสะซอยหรือตัดซอยต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คืออย่างนี้การทำผมเนี่ยนะครับมันจะต้องมีขั้นตอน
ครับ
ชัดเจน
สับชายเสื้อ
อืม
นะครับจะต้องทำงาน เป็น step by step
ครับ
เป็นขั้นนะฮะ
อะฮะ
ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องใช้เวลา
อืม
ใช้เวลาพอสมควร
เหมือนเหมือนเรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรก่อน
ใช่ครับ
นะแล้วค่อยไล่ลำดับไป
ถ้าท่านเป็นผู้บริโภค
ครับ
แล้วเห็นช่างผม คนใดเนี่ย
อืม
ตัดผมห้านาทีเสร็จแล้ว
อ๋อครับ
เจ็ดนาทีเสร็จแล้วแล้วเราบอกว่าอุ้ย
ผมเคยเจอนะครับ
ดีจัง
ขออนุญาตนะครับ
ถ้าอย่างนี้นะครับมันมันไม่มีทางที่จะได้ดี
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
การตัดผมมีอยู่สองแบบ
ครับ
แบบเร็วเนี่ยนะฮะก็ดีก็เหมาะสำหรับ
ครับ
บางประเทศ
ครับ
บางบรรยากาศ
อืม
เช่นในในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ครับตัดเร็ว
นะครับ ตัดเร็ว
ครับ
เราเรียกว่า quick cut
ส่วนตัวผมเนี่ยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อาจารย์วีระศักดิ์ผมรู้สึกว่าการตัดผมเร็วเนี่ยมันมันยังมีความรู้สึกว่ามันน่าจะอีกสักนิดนะ
ครับครับ ครับ
นะฮะ
มันมันไม่มีอะไรฮะที่เร็วแล้วดีนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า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 
อารู้สึกอย่างนั้นนะครับรู้สึกอย่างนั้นนะ
เร็วแต่ว่า คุ้มค่าเงินไงฮะ พอเข้าใจไหมฮะสมมติว่าเราเรามีอาชีพที่รีบเร่ง
อ๋อ ครับ ครับ
นะฮะเหมือนในญี่ปุ่นที่บอก
ครับ
ตัดซอยผมจะมาซอยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ Quick Cut นี่มาจากประเทศญี่ปุ่นแน่นอน
เราไม่เอาฮะอ่าญี่ปุ่นนี่ก็ฮิตมากก็คือเขาต้องการความเร็วฮะ
ครับอืม ครับ
เดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปทำงานละ
ค่าตัดก็เป็นชั่วโมงแล้วครับฟังดูอย่าง
อ่าค่าตัดก็ถูกฮะ
อ๋อ ถูกกว่าเราเนาะ
อ่าถูกว่าว่าว่ามันเร็วเนี่ยจริงไหมฮะสมมติว่าห้าสิบนาทีเสร็จอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ ครับ
จะตัดซอยสักเก้าสิบบาทร้อยบาทก็โอเคแล้วในเมืองไทยเราก็มีหลายหลายร้านด้วยการที่ทำระบบ
อืม ครับ
quick cut เนี่ย
อืม
ซึ่ง
ครับ
ระบบนี้นะฮะเป็นอุตสาหกรรมเลยนะฮะถือว่ารายได้ก็ดีมาก
ครับ อืม
นะ เป็นเป็นธุรกิจที่น่าทำ
ทีนี้ความละเอียดอ่อนอะความละเอียดอ่อนความ
ความละเอียดอ่อนก็จะน้อยลงไปเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งผู้บริโภครับได้ผู้บริโภคจะไม่ตำหนินะฮะเพราะว่าเขาต้องการซื้อของราคาย่อมเยาและประหยัดเวลา
อ๋อ ครับ อืม เร็ว อืม
แต่ถ้าสมมติเข้ามาตัดซอยในระบบ
ครับ
อีกระบบการตัดซอยที่เป็นการออกแบบทรงผม
ครับ
อย่างละเอียดเนี่ยนะฮะเราเราเรียกว่าการตัดซอยผมแบบเขาเรียกว่า
อืม ครับ
individual cutting เนี่ย
Indivi- Individual cutting ครับ
individual design เนี่ย individual design นะฮะ individual design
อืม ครับ
ก็มันก็ต้องออกแบบให้เฉพาะเจาะจงใช่ไหมอย่างคุณรัชตะเนี่ยเป็นคนหน้ากลม
ก็คือดีไซน์ ครับ ครับ ต้องทำไงครับครับกลมครับ
จริงไหมหน้ากลมไหม <laughs> เราจะแก้ไขใบหน้าคุณรัชตะเนี่ยเราต้องดีไซน์ทรงผมให้เหมาะกับตัวคุณรัชตะโดยเฉพาะ
<laughs> ครับ อืม ครับ ยังไงครับ
ดังนั้นทรงผมทรงนั้นที่ผมมอบให้คุณเนี่ยที่ผมดีไซน์ให้คุณเนี่ยก็เป็นทรงผมของคุณคนเดียวเท่านั้น
ครับ ตั้งๆหน่อย ในโลก
ในโลก
ในเลยนะครับ ในโลกเลย
เพราะไม่มีใครหน้าเหมือนคุณจริงไหม
ครับ ไม่แน่ครับ อาจจะ <laughs> อาจจะเป็น
มันมันก็เป็นทรงผมทรงเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันราคามันก็ต้องสูง
ครับ อาจจะเป็นลูกชายผม แต่ยังไม่มีครับ ยังไม่มีลูกครับ
<laughs> ราคาก็จะสูงแล้วก็แล้วก็เราต้องใช้เวลาเวลา
<laughs> ครับ ครับ
ในการทำงานอย่างน้อยสี่สิบ
อืม
นาทีถึงชั่วโมงหนึ่ง
ครับ ครับ โอเคครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์เลยทีเดียวนะครับก่อนที่เราจะกลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปที่อาจารย์สุจิตสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์จะตัดทรงอะไรครับให้กับน้องปิ่มครับ
ได้คุยกับนางแบบไปแล้วนะครับ ก็คือนางแบบจะเอาความยาวไว้นั่นเอง แต่ว่าเผอิญผมนางแบบเนี่ย ปลายของทรงค่อนข้างที่จะมี layer ค่อนข้างเยอะ
ครับ
เออมี texture เยอะนะครับ
อืม
ครับ
แต่ขาด layer ไปหน่อย
อืม
ผมก็เลยแต่งกรอบให้น้องเขาเนี่ยดู มีรูปทรงขึ้นมาหนึ่งแล้วก็มาทำการ
ครับอ๋อ
texture ทีหลังเพื่อให้ปลายผมเนี่ย
ครับ
สะบัดออกเพราะว่าหน้าของนางแบบเห็นไหมครับ
ครับพอใจนะฮะ
จะค่อนข้างหน้าหน้าเรียวนะฮะแต่ว่าเวลาเรา blow dry มันจะไดออกเราจะไม่ไดปิด
อ๋อ
อืม
อืม
นะเพราะว่าหน้าเรียวอยู่แล้วเราต้องเปิดใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่หน้าเรียวเอามาปิดก็เห็นแค่นี้เองใช่ไหม <laughs> ต้องเปิดออกนะครับแต่ว่าต้องสร้างกรอบขึ้นมาก่อนโดยไม่ใช่ว่ายกขึ้นแล้ว
<laughs> อะฮะ อะฮะ
texture texture เลย
อ๋อ
จริงๆน้องเขามีอยู่แล้วแต่ว่าได้คุยกันเมื่อกี้ก็คือเอา
แต่หมายถึงว่าความยาวเท่าเดิม
เท่าเดิมครับความยาวเท่าเดิมก็คือความยาวเนี่ยข้างหลังนั่นเอง
ความยาวเท่าเดิม อ๋อครับ
ต้องคุยกับลูกค้าแล้วบอกว่าอุ้ยยกตัดแค่นี้ทำไมตัดออกจริงๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ความยาวคือความยาวด้านหลังไม่ใช่ความยาวที่ layer
อื
ครับ
ม
ต้องต้องคุยกันก่อน
ต้องคุยกันก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นะครับเพื่อเพื่อเอ่อ
นี่คือปัญหา
ตอบโจทย์ลูกค้าด้วย และในขณะเดียวกันเราก็ช่วย
ใช่ครับต้องตอบต้องตอบได้
นำเสนอนะออกแบบเพื่อให้เหมาะสมอย่างที่
ใช่ครับ ไม่งั้นว่าตัดเอ๊ะสไลด์ความยาวเท่าเดิมมันก็ไม่เป็นทรง
ครับ ครับ
มันก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ อืมนะครับ
นั่นคือการออกแบบครับผม
ครับ
นะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์สุจิต มาคุยกันต่อฮะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ Glamour ครับ มีหลายตัวเลยฮะ อาจารย์วีระศักดิ์ช่วยแนะนำผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะเห็น
ครับ
ไปเห็นโลโก้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวกล้องช่วยโค้ชนี่โลโก้ Glamour เนี่ย ขอให้มั่นใจได้เลยนะครับ
ครับ
นะครับ วันนี้เราหยิบมา
คือ
หลายตัวเลยทีเดียว
คือเราเราอยากจะแจ้งให้ทราบอย่างนี้ว่า
ครับ
ที่ผมบอกนะฮะสโลแกนของเราคือเราเราเป็นผู้เลือกสรรท่านเป็นผู้เลือกใช้
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้น Glamour เราเนี่ยเราจึงเลือกสรรผลิตภัณฑ์ที่ดีๆจากประสบการณ์ของเราเกือบเกือบยี่สิบปีเนี่ย
ครับ
เราต้องการเลือกสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณคุณค่านะฮะให้ผู้ใช้คนไทยเราที่เสียเงินที่ต้องจ่ายไปต่างประเทศนะถ้าสำหรับผลิตภัณฑ์นำเข้านะ
ครับอืม ครับ อืม
ให้มันคุ้มค่าทุกบาท
ครับ
เราอย่าไปซื้อของที่เขาโก
คือบางตัวเนี่ยเราก็เติมในสิ่งที่มีคุณภาพมากเข้าไปอีก
เออบางบางตัวนี่ ใช่
ครับผม
บางทีไม่คุ้มค่าเลย
ครับ
นะฮะเพราะว่าสินค้า import แต่ว่าไปเลือกสรรสินค้าที่ไม่มีคุณภาพมา
ครับ
มันมันสูญเสียเขาเรียกว่าเสียดุลการค้า
อืม
นะแต่ธรรมชาติเนี่ยมันต้องมีนำเข้าละใช่ไหมฮะนำเข้ามาแล้วก็ต้องผลิตภัณฑ์ที่ดี
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันนะฮะ
ครับผม
ผมในปีหนึ่งเก้าเก้าสามผมนำเข้ามาโดยตลอด
ครับ
จากจากนั้นมาหนึ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหกเนี่ย
ก็ สิบเจ็ดปี
มาช่วง
ครับ
กึ่งกลางของธุรกิจเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ของต่างประเทศบางตัวเขาเลิกผลิตไป
อืม
ทั้งที่คุณภาพมันดีมาก
ครับ
ดีมากๆเลยนะฮะเขาเลิกผลิตไปด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบแต่เขาเขาส่วนมากแล้วต่างประเทศเนี่ยเขาเขาเรียกว่า
ครับ อืม
repackaging
ครับ
คือเปลี่ยน packaging ใหม่เปลี่ยนสูตรใหม่เพื่อจะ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 พัฒนาใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ครับ ฮะ ทีอัพครับ
แต่ไอ้ของเก่าที่มันดีคนไทยติดอยู่แล้วเนี่ยกลับกลับเสียดาย
อืม ครับ
ผมก็จึงนำสูตรของเขาเนี่ยมาวิจัยมาวิเคราะห์
อืม ครับ ครับ
โดยเลือกสรรหา
ครับ
โรงงานที่มาตรฐานในระดับมหาชนของไทย
โอ้ฮะ
นะนะฮะอย่างเช่นโรงงานที่ผมใช้ให้ผลิตอยู่เช่นเช่นที่ลูเบีย
อ๋อ รูเบียนี่สุดยอด
อุตสาหกรรมดังมากนะที่ผลิตไอ้สบู่ตานกแก้วอะไรนะฮะ
ครับ ครับ ฮะใช่ครับ
เขา คิว ซี เขาสูงมากนะฮะเราก็ให้เขามาวิจัยนะครับแล้วก็ผลิตสินค้าให้เรา
ครับ อืม ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวใดที่เมืองไทยเราสามารถทำแล้วคุณภาพไม่ด้อยไปกว่ากว่าฝรั่ง
อืม
หรือบางตัวทำได้สูงกว่าด้วย อย่างเช่นแชมพูอันนี้นะฮะแชมพู
อันนี้แชมพูนะครับ
ครับครับแชมพู
อันนี้ช่วยอ่าอ่านก็ชื่อก็ชื่อ
นะฮะ
Glamour นั่นเอง
แกรมเมอร์ของเราเองนะฮะแกรมเมอร์
แต่เป็น Glamour แชมพู
เป็น nourishing shampoo นะฮะ
Nourishing นะครับ
อันนี้นะครับ
ครับ
สูตรเป็นของต่างประเทศ
ครับอืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราใช้สูตรของเขาแล้วยังไม่พอ
ครับ
ผมไม่สะใจ
นะฮะ
เพราะว่าเวลาผมนำเข้าเนี่ยผมเสียค่า freight ค่าเรือใช่ไหมค่าภาษี
อ๋อ ต่างๆครับ
เงินมันเหลือ
ฮะ
<laughs> เพราะว่าเราไม่ต้องเสียค่าเดินทางแล้วจริงไหม
ครับ
ผมก็เลย import ตัวสารสำคัญนะฮะ
อ่าฮะ
ก็คือตัวตัวผิวแกะ
ใครใครลกแกะอ๋อผิวแกะ
ผิวผิวแกะคือระหว่างหนังกับเนื้อเนี่ยมันจะมีไขมันอยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ เป็นเป็นเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อเนี่ยนะฮะเขาเอามาสกัดเป็นคอลลาเจน
ฮะ เป็นพลาสมาป่ะฮะเขาเรียกพลาสมาป่ะ
อ่าเป็นเป็นคอลลาเจน
คอลลาเจนครับ
ไอตัวคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยฮะเขาเอาไปใส่กันที่เส้นผมเอ้ยที่ที่ผิวหน้าที่ผิวเคยได้ยินไหมไอ้พวก
อ๋อ ครับครับให้หน้า หน้าเด้ง
ลกแกะลกแกะหรือผิวแกะอะไรพวกนี้
อะไรเคยได้ยินนะฮะ นะฮะ
แต่ว่าโอ้มันแพงมาก
ครับ
ถ้าเอามาใส่กับผมนี่คงไม่ไหว
ก็คงลำบาก
จริงไหมครับเพราะว่าไอ้พวกลกแกะที่ทาหน้าเนี่ยกระปุกหนึ่งต้องหลายพันบาทจริงไหมฮะ
ฮะ ครับ อืมครับ
แต่ผมบอกว่าไม่ไหวก็ไหว
อืม
เอา
ทำสิ่งที่ดีที่สุด
อ่ะ
นะครับ
เพราะแกรมเมอร์เราตั้งใจไปแล้วนี่ว่าเราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ให้กับผมของคนไทย
ให้กับเอ่อ ครับครับ
เราจะปรับมาตรฐานช่างผมไทย
ครับ
แล้วก็เราต้องการที่จะทำสินค้าดีๆให้กับคนไทยผมใส่เข้าไปเลยครับ
อื
แล้วไม่ใช่ใส่แค่
ม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็น้อยมากอันนั้นไม่ใช่
ผมใส่ผมใส่ตามที่ อาร์ แอนด์ ดี หรือ
มาตรฐาน
นักวิจัยในห้องแลบบอกว่ามาตรฐานลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม มีมีทั้งหมด
สัมผัสได้รู้เลยนะฮะ
ครับผม สามตัวนะฮะก็มีอะไรบ้างครับ
ครับ ในชุดนี้เนี่ยนะฮะ
ครับผม
สามตัวคือแชมพูอันนี้ครีมนวด
ครับ
และอันนี้สเปรย์
ครับ
สเปรย์ตัวนี้นะฮะ แชมพูนี่ฟองเยอะจริงๆเลยนะฮะฟองเยอะและฟองนุ่มละเอียดกลิ่นหอมมากนะครับ
อืมอืม ครับ สีเหมือนอัญชันนะฮะ
ครับครับแล้วก็ใช้สำหรับผมที่ผ่านเคมีมาผานเคมีมานะฮะ
ครับผม ครับผมขออนุญาต ครับครั่บ ครับ
แชมพูครีมนวดคู่นี้ใช้เนี่ยครีมนวดตัวนี้สามารถใช้อบไอน้ำได้ด้วย
ครับ
คู่กับอบไอน้ำนะครับไม่ไม่ต่างจากมาสก์ผมหรือโคลนหมักผมเลย
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วผมจะนุ่มลื่นฮะแล้วเอาเอาเอานิ้วสางได้เลยครับไม่มีไม่มีติดกันเลยนะฮะส่วนสเปรย์ตัวนี้
ครับ อืม ครับผม
สเปรย์บำรุงใช้
ครับ
ก่อนไดร์ผมป้องกันความร้อนและยังใช้ก่อนทำเคมีทุกประเภทได้ด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับผม
สามตัวนี้ตอนนี้เราผลิตมาเป็นเซตใหม่อันนี้ครับอ่าอันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นของเก่านะฮะ
อ๋อเป็นเป็น handset นะฮะ ครับผม ครับผมอันนี้เป็นเซตแล้วฮะ
อันนี้ เป็นเซตแล้วนะครับอ่าแชมพูเป็นขวดสีสีม่วงนะฮะ
ครับ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตถือนะฮะครับผม
อ่า ครีมนวดขวดสีเหลืองนะครับ
ครับ
แล้วก็สเปรย์เป็นขวดสีเขียวเซตนี้ทั้งเซตเนี่ยราคาจากเจ็ดร้อยห้าสิบบาทลดเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ปีใหม่นี้
เป็นของฝัน
เป็นของขวัญ
ของของของฝากได้เลยครับผม
จะวางไว้ที่ร้าน ขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วประเทศ
อืมตอนนี้มีจำหน่ายแล้ว
นะฮะ ปีนี้ฮะปลายปีนี้ปลายปีนี้
ครับ หรือถ้าใครมี
อีรออีกนิดเดียวฮะอีกใจเดียวครับครับ
มีข้อสงสัยนะฮะอยากจะโทรศัพท์ไปที่แกรมเมอร์ก็ได้ครับเบอร์เบอร์มีเบอร์
ครับครับเจ็ดสามหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่งถึงสองครับ
ครับศูนย์สองนะฮะเจ็ดสามหนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งหนึ่งถึงสองครับ
สองศูนย์หนึ่งหนึ่งถึงสองนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้นะครับ
ครับ ครับครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับแล้วก็กลับมาในช่วงท้ายกับเรื่องราวของการออกแบบทรงผมกับแกรมเมอร์โดยผู้อำนวยการสถาบันออกแบบทรงผมนานาชาติคุณวีระศักดิ์
ครับ
อยู่เย็นสักครู่กลับมาครับ
ครับสวัสดีครับ